สวัสดียามเช้าค่ะพี่น้อง สวัสดีกับบรรยากาศที่ ท้องไร่ท้องนาเหมือนเดิมค่ะ ลงคลิปบ่ไม่หยังดอกคลิปช่องนี่ มีแต่ แม่ไม่นี่แม่ บงเจาะ เก็บไปก่อน บักเขียเป็นหน่วยแล้วเด้ค่ะพี่น้องได้เก็บกินแล้ว ได้อยากเอาคลิปนี้มาฝากแต่ว่าหญ้าก็ขึ้นเพราะว่าฝนตกตลอด มันนี้คอนเสิร์ตนะคะ บักเขียเป็นหน่วยแล้วแต่ว่าแม่น้องก็เริ่มมีบงมารบกวนแล้ว หนอน แม่นแนวบ่น้อ แถวนี้ก็จะเป็นหนอนไหล น้องเป็นหน่วยแล้วนะคะ ไผ่ก็แตกตาแตกยอดแล้วนะคะอันที่ เอามาปลูก แซมไว้ อันแรกมันอาจจะ ติดบ้างไม่ติดบ้างแล้วก็ตัดมาแซม เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้นบ่งามแต่ก็มีหน่วยค่ะพี่น้องว่างั้น ฝนหยุดไปหลายมื้อน้องก็ ออกสีเหลืองๆแต่แถวแรกยังเขียวชอุ่มอยู่ แต่น้องก็ยังออกลูกให้กินอยู่ นะ ได้ถากหญ้าน้อยหนึ่ง นี่เจ็บไปแบ่งกันกินก่อน สงสัยสิน้ำขัง ไปใส่ขี้งัว ต้องเก็บเขาแล้ว ต้นยาง ยางนา โอ้จะได้เอาไม้มาปักให้เพิ่นต้น ลองดู ไอ้ต้นแต่ เป็นแถวแล้วค่ะพี่น้องพุ่น แต่ต้องถางหญ้า เอ้ย ตัดหญ้า จ้างมันตัดหญ้าออก ไม่ได้ดอกมันหนักตรง หญ้าขึ้นคุมหมดเลย ต้นยางนาปลูกไว้ที่หกสิบ หกสิบต้น เราจะมาปลูกอีกอยู่ค่ะ บางไผ่ แต่อีตนมาในวัฏจ้างมันตัดหญ้านะคะพ่อเจ้าของยังมีธุระที่ต้องจัดการอยู่ บ่ายๆแรงๆค่อยอาจจะได้มาหน้า น้ำขังก็ สิรอดบ่ ยังต้องปลูกได้อีก เป็นจะรอดบ่ โอ้แต่ว่ามีน้ำขัง
สิออกไปซื้อ
แต่ว่ามีนอออกแล้ว
อีแขวพุ่นละอีแขวที่บ้านเสียสิโทรหามัน
เอาบักเขียบ่
โอ้เพิ่นบ่ขายจะโดนเลี้ยว ซื้อ ซื้อน้ำอีแขวดีกว่า
อืมแตกตาแล้วค่ะพี่น้อง
เออนั่นล่ะสิซื้อลองซื้อเบิ่ง
ไก่ตัวนั้นออกคอกจับบ่ได้บ่
เตี้ยนั่นล่ะสิลองซื้อเบิ่ง เอาแค่นี้หลังฉันแม่สิออกไปซื้อน้ำมันให้ยายเขียวก็ไปตลาดกัน
มันก็หกไปเบิดแล้ว
แต่มันเอามาไว้ใส่นี่อีหลอม
ก็สิพุ่นตัวน้ำหนทางมันเอามาได้บ่
มันก็ย่างมันมานี่ได้อยู่
มาบ่
พอคนย่างมาน่ะ
เต มันมาหอดพี่บ่มัน มันเอาของมาได้บ่
มันมีอย่างนี้
บ่ปกติแล้วนะ
มันก็ไปน้าเนี่ยคุณเดียว
ไปได้อยู่มันบ่
ไปมันไปน้าเนี่ย
เออมันก็จะเอาไว้หั่น
สิออกไปรูดของก่อนฉันดิ
อืมกูเอาเงินไปน้ำยายกว่ามึงสิออกไปสิสวนทางกันกูก็แล้วไว้
เออเออ เดี๋ยวข่อยเจอน้ำได้หรอก
กูก็สิ
ไปมีเขียน
ไปธนาคารธนาคารคือกัน
สองโมงก็สิมาเล่นไพ่หยีน้ำมู
โอ้ย ไก่ตัวนี้จับบ่เป็นเด้นี่ จับแบบไรนี่
มันปล่อยสันติเดี๋ยวนี้มันก็ออกหมด
บ่มันบ่ได้ปล่อยดอกแต่มันเฮ็ดจังไดไว้เฮ็ดจังได
มันก็ออกได้สันนะ
มันมีปองอยู่อันนั้น
เนาะตัวนี้ออกคอกสินี่
เออยังมาออกได้จังได หนทางก็จะเละ ตุ้มเป๊ะ นี่เด้อบอกแล้วตัดบ่องนี่น้ำเด้อด่วน ต้นบักซีดาหมองหัน สำคัญตัดออกจากเบื้องเบื้องต้นนะ
พวกไผ่นี่ตัดบ่
ตัดอยู่น้ำมันมันสินั่นบ่ มันสิไตฮอดใส่
ถามเขาไปว่าเขาได้ผสมบ่
บ่บ่ได้ผสมมันมีน้ำมันเครื่องอยู่มันวางสิ
เออเออ
นี่ นี่แหละตัดน้ำมันนี่ล่ะนี่
หมู่หนึ่งมันนั่นผสมสองที่สันดอก
เออแล้วก็มองหันเห็นบ่นั่น
เออ
ที่มันหนาตึบอยู่นี่ บริเวณต้นบักพร้าวนี่ มาออกมานี่แล้วกับต้นบักสีดานั่น
เดี๋ยวทางในมูลก็ตัดหมดเปียก
แม่นกับกูก็สิวางซั่นล่ะ
หมดเลยแล้วก็ค่อยฉีดยาเอา ตัดออกมูต้น
ตัดออกจากบริเวณกว้างๆของมัน
เออกว้างๆแล้วก็ฉีดยาใส่เอา
ต้นยางน่ะ ต้นยางอะล่ะจำเป็นต้องตัดเพราะมันน้อย
แม่น
ตัดออกไกลๆมัน
ตัดออกไกลๆเอาแล้วก็
พอได้เห็น
เอาอีแสดงว่าอั่นของอีหลองบ่ทันได้เลี้ยวอยู่พุ่น ไม่ยี่แดงไปอีกอยู่
บ่ไม่ใช่แดงมาอยู่นะ เนี่ยอันนี้มันก็จะขึ้นหกเกินไปนี่
อืม
ตัดก้อนนี่ ตัดจากรอบหนึ่งก่อนเพราะให้เห็นต้นไม้ต้นไหลเจ้าก่อนเดี๋ยวอันนี้คุ้มขึ้นเดี๋ยวหญ้าก็สินั่นดอก
แม่นส่วนหญ้าสิเกิดนี่ พอดีเลย
อืมอันนี้ใหญ่ขึ้นแล้วนี่เริ่มเกิดแล้ว ตัดไว้เตียนๆจักรอบหนึ่ง
หกหกหกเนี่ยฝนจะตกดี
อืม
เดี๋ยวพุ่นบ่มีฝนเอาโทรไปเมื่อวานนี่ว่าฝนตกว่าพอลิลินพะนะบ่พอข้าวถื่นมาหาเฮาเนาะ
อืม
โอ้หามึงเอ้ยเขาก็อยากงามก็อยากงามมันบ่มีน้ำ
อืม อืม มันก็สิปล่อยปลาน้ำมาเรื่อยๆเอาปลามาปล่อยมันสิรอดบ่
หาอีแขวกับอันตัวใดเนี่ยวะ
ว่าสิใส่ปุ๋ยเขานำพุ่นเด้แต่ว่าบ่ายพุ่นล่ะจั่งค่อยสิออกมา แล้วธุระทางพุ่นก่อน ไก่ตัวนี้เฮ็ดจั่งใดสิจับได้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เป็นแล้วรอจับ
เอาละค่ะพี่น้องเอาคลิปนี้ลำลาพี่น้องไปจะเพียงเท่านี้ซะก่อนนะครับ ฝากน้ำกันแล้วกันเด้อฝาก กำลังใจทุกทุกท่านนะคะ
อันตัวไหนส่งมาให้แน่นั่นใกล้จับแน่
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ